ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่กราบสวัสดีลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่สระแก้วครับผมอำเภอเมือง ก็มาทำ hino ครับผมติดตั้งเทอร์โบชุดใหญ่ นี่ครับ อยู่ที่สระแก้วครับผม ชุดใหญ่ครับ มีอินเตอร์มีเขามีเกจแยกเดินระบบพร้อมใช้งานครับผม นี่ก็เป็น ฝั่งท่ออัดไอดีแปลงครับตัวนี้ แปลงฝั่งไอดีใหม่ครับผม ก็เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับผมมาเก็บรายละเอียดหน่อยนึงตอนเช้าครับ ก็สวยๆครับผม นี่เป็นฝั่งท่ออัดครับ ตัวนี้ผมใช้เจาะเชื่อมมีเนียมมาครับผม นี่ครับ ขยายท่อเป็น3 นิ้วครับผม ท่ออัดฝั่งนี้ดีครับผม นี่ครับ สวยๆครับผม ไม่เลอะไม่เละรถดูแลรักษาง่ายครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งเทอร์โบครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของเทอร์โบครับผม เดี๋ยว นี่ครับอินเตอร์ นี่ครับ ทำท่อให้สวยๆครับผม ตัวนี้จะเน้นไม่เน้นเสียงครับเน้นไว้เดิมๆเสียงไว้เดิมๆครับ เพราะว่าป๋าเขาไม่ต้องการเสียงดังครับผม เน้นไว้เดิมๆครับ ก็มีท่อเดินไว้3 นิ้ว3 นิ้วครึ่งใส่ข้ออ่อนให้เรียบร้อยครับผม ก็มีเขามีเกจแยกมีเทอร์โบมีอินเตอร์ครับเดินระบบพร้อมใช้งานครับชุดใจ นี่ครับจะมาแนวลักษณะแบบนี้ครับผม จะพามาดูด้านบนส่วนฝั่งนี้ผมจะใช้ แผ่นปิดครับ นี่เป็นด้านบนของเครื่องครับผม ด้านบนของเครื่องจะมาแนวลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็ดูแล้วไม่เลอะไม่เละแล้วครับผมดูแลรักษาง่าย นี่เป็นด้านบนของเครื่องครับ นี่ครับ กระทัดรัดดีครับผม ไม่เลอะไม่เละครับ เรียบร้อยดีครับผม ตำแหน่งสวยครับ เสียงไม่ดังครับผมเน้นเสียงเดิมๆไว้ เอาเร่ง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 ให้ผมนะ ตอนนี้ผมเดินท่อเดินอะไรเป็น3 นิ้วครึ่งจับหน้าแป้นไว้รอครับ โอ้ หมอล้มพอดีแล้วคันเนี้ย เอาเร่ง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  นี่ครับ ถ้าเทอร์โบเราไม่แต่งเสียงก็เสียงจะออกมาแนวลักษณะแบบนี้ครับ เร่งเร่งคือว่าไปเร่งอะไรเร่งไปเร่งอะไรพ้นเร่งคนมา นี่ครับมาลักษณะแบบนี้ครับ จะมีเฉพาะ เสียงวีดเบาๆครับผม นี่ไม่เน้นเสียง ท่อเดิมครับผม เบิ้ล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 เร่งเร่งเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลจักหน่อย โอเคครับผมเพราะว่าตัวนี้ไม่ เน้นเสียงครับ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมาเช็คนะเช็คความเรียบร้อยเดี๋ยวเอารถไปลอง เดี๋ยวเอาอีกคันหนึ่งมาเดินท่อครับผม มาเช็คความเรียบร้อย โอเคครับผม ก็ เรียบร้อยแต่ไม่เน้นเสียงครับเสียงก็ออกมาเงียบๆก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ขอบพระคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปลองรถก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม